สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะทรายแอดว่าทรายจริงจ้าวันนี้ก็จะมาคลิปสั้นๆนะคะ คือว่าจะไม่ทำ how to ให้ดู แต่จะมาบอกว่า เวลาบ่อยครั้งที่ว่าทรายแบบว่าเห็นรูปในเน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยที่ว่าเป็นแบบผู้หญิงน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มักจะสังเกตแบบเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชายนะคะ ก็เลยเก็บมาบอกกันว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสาวๆก็คือมีแต่คนแบบสมมุติว่าถ้าแต่งหน้าจัดแบบว่าขนตาฟึ่มแบบหน้าแน่นอะไรอย่างเงี้ยคือนางสวยนางน่ารักก็จริง แต่ว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะไปเมนแบบประมาณว่าสวยน่ารักนะ แต่ว่าถ้ามีแฟนก็คงแบบไม่อยากให้แต่งเยอะขนาดนี้ หรือบางคนก็บอกเม้นประมาณว่าโอ้โหล้างหน้าจะมาจะเป็นยังไงเนี่ย หรือว่าประมาณว่า อะไรนะ แบบว่าถ้าคือสวยชอบแต่ว่าคือแบบว่าถ้าจะให้มาเป็นแฟนกันจริงคงไม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทีนี้เนี่ยทรายก็ไปดูรูปอีกคนนึงนะคะ ซึ่งเอ้ยไม่ได้อีกคนนึงพูดผิด คือทรายสังเกตว่าถ้ารูปแต่งหน้าประมาณนี้นะคะ จะมีแต่คนบอกว่า ไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้านะ แต่แบบนี้รับได้แต่งใสๆแบบนี้ชอบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้ทรายก็ได้แต่งมาให้ดูแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเลย คือ point มันอยู่ตรงที่ คือเหมือนว่าเราอะแต่งหน้าปกติเว้ย แต่ว่า โทนสีเฉดที่ใช้อะค่ะ อย่างแก้มหรือปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือยุคนี้มันแบบ ฮิตไอ้ที่มันเป็นแบบว่า สีนีออนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันจะแบบเด่นไปแบบโดด คือเหมือนว่าแบบอยากแนะนำให้ลองใช้สีแบบ อย่างวันนี้ก็ปัดแก้มแบบว่าสีเขาเรียกอะไรสีแบบส้มๆเลือดฝาดหรือสีแดงเลือดฝาดอะนะคะ ที่ว่าแบบดูเป็นธรรมชาติว่างั้นเถอะคิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มหรืออย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนใช้สีทองหรือสีอะไรที่ว่าโอ้ยดูออกว่าเขียนคิ้วแบบโอ้โหหนักๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า แล้วก็ point อีกอย่างหนึ่งคือประมาณว่าถ้าแต่งโดยรวมประมาณเนี้ย เท่าที่ทรายไปดูรูปเน็ตไอดอลมานะคะ ก็คือถ้าเกิดแต่งประมาณนี้เนี่ย ผู้ชายส่วนใหญ่บอกว่า รับได้ใสๆพอโอเคแค่นี้โอเคอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาฝากกันเผื่อจะเป็นประโยชน์กับสาวๆนะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเราอยากแต่งแบบว่าแรดๆเลิศๆแซ่บๆเวอร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ <laughs> ไปแต่งนอกรอบนะคะ วันที่เราเจอแฟนแล้วก็สร้างภาพอุ๊ยแบบเราแบ๊วเราใสอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าผู้ชายบางคนมันก็ชอบแซ่บๆนะบางคนก็ชอบแบบหนาโบโบก็มีก็ลองถามคุณแฟนดูละกันส่วนคุณผู้ชายก็บอกแฟนตัวเองด้วยว่าชอบแบบไหนไม่ใช่ว่าเธอก็นิ่งไม่พอใจอยู่ในใจแล้วฉันจะรู้ไหมอะไรอย่างงี้นะโอเคไปแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะบ๊ายบายค่ะ